ชุมชนอีกผมว่านับสิบสิบแห่งนะ
ครับ
ที่น้ำขังมาเป็นเดือนๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เริ่มเน่าเหม็นเนี่ย
ครับ
น่าต้องรีบทำเพราะมันทำได้ไม่ยาก
ครับ
ใช้หลักง่ายๆเนี่ยหลักการ มีกลไกที่ดีแล้วก็พูดจากัน
ครับ
อย่างสร้างสรรค์อย่างสันติวิธี
ก็ ที่อาจารย์เล่าให้ฟังมาก็เรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็ง
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เข้มแข็งที่ไปต่อสู้กับใครแต่เข้มแข็งภายในองค์กรที่มีการบริหารจัดการที่ดี
ครับ
ท่านผู้ชมครับผมมี VTR อยู่อันหนึ่งซึ่งจะจากประสบการณ์ของท่าน อาจารย์ไพบูลย์นะครับในเรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็งขอเชิญรับชมครับ
มีคนไทยนับล้านคนไม่มีบ้านของตัวเอง อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด หรือต้องบุกรุกพื้นที่สาธารณะ ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่มั่นคง แต่เพราะเชื่อว่ามีทางออกที่ดีกว่านี้ได้ โครงการบ้านมั่นคงจึงเริ่มจากความเชื่อมั่นในพลังเชิงบวก รวมพลังคนเล็กคนน้อย ร่วมคิด ร่วมทำ จัดตั้งกองทุนเพื่อสร้างบ้านตามกำลังของตน นี่คือชุมชนบางบัว ซึ่งวันนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว ทุกคนมีบ้านอยู่ มีสาธารณูปโภคพร้อม มีศูนย์เด็กเล็กช่วยดูแลลูกหลานเมื่อพ่อแม่ไปทำงาน คือคุณภาพชีวิตใหม่ที่คนในชุมชนมีส่วนร่วมสร้างด้วยตนเอง
ก็ดีใจนะคือว่าไม่เคยว่าจะคิดว่าจะมีบ้านเป็นแบบ หลังแบบนี้
ยาเสพติดนี่เนาะลดลงนะแล้วก็การไปมาหาสู่ก็สะดวกขึ้น
เด็กรุ่นนี้คงอนาคตจะดีเพราะสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นนะ
เป็นหนึ่งในพันชุมชนที่ปัญหาได้รับการแก้ไขโดยผ่านกลไกที่หนุนเสริมชุมชนให้ลุกขึ้นมาบริหารจัดการกันเองโดยผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการวางฐานคิดและผลักดันเรื่องนี้คืออาจารย์ไพบูลย์วัฒนสิริธรรม จากนักเศรษฐศาสตร์นักการธนาคารมาสู่งานพัฒนาชุมชนจนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และรองนายกรัฐมนตรีอาจารย์ไพบูลย์มีบทบาทในการผลักดันพรบสภาองค์กรชุมชนกองทุนสวัสดิการเพื่อผู้พิการขับเคลื่อนจิตอาสาธุรกิจเพื่อสังคมจนกลายเป็นโครงสร้างที่มีกฎหมายรับรอง
ที่จะช่วยให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน
เป็นทั้งนักคิดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนและวางระบบเครือข่ายทางสังคมเพื่อมุ่งไปสู่สังคมที่พึงปรารถนาคือสร้างสังคมไม่ทอดทิ้งกันสังคมเข้มแข็งสังคมคุณธรรมและสังคมประชาธิปไตย
ทุกเรื่องที่ท่านคิดเนี่ยคิดเรื่องดีเสมอ นะครับ แล้วก็คิดเรื่องที่ใหญ่กว่าตัวเองเสมอ ท่านไม่ได้คิดถึงเรื่องของลาภยศสรรเสริญเรื่องต่างๆเลยแล้วก็อะไรที่ท่านช่วยได้ ท่านไม่เคยปฏิเสธนะครับ
ตั้งแต่วัยหนุ่มเป็นอย่างไรจนวัยอย่างนี้ ก็ยังทำงานเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเสมอต้นเสมอปลาย
คือ1 ใน 7บุคคลต้นแบบคุณธรรม ที่ศูนย์คุณธรรมได้ถอดประสบการณ์ชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง ในฐานะผู้ที่สร้างคุณูปการต่อสังคมไทย มีชีวิตงามด้วยความดี
ได้ชม VTR นี้ผมคิดว่าคงต้องรบกวนเชิญอาจารย์มาอีกครั้งนึง <laughs> มาคุยเรื่องของชีวิตงามเพื่อความดีนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนคิดว่า จะเป็นประโยชน์ทีนี้ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ในเรื่องของการสร้างชุมชนอย่างเมื่อสักครู่เห็นเรื่องของชุมชนริมคลอง เรามีปัญหาในเรื่องของชุมชนบุกรุก คูคลองกันมากและเป็นสาเหตุหนึ่งของอุทกภัยอาจารย์มองแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเช่นนี้ในลักษณะเดียวกับชุมชนบางบัวได้ไหมครับ
หลักทั่วไปในการพัฒนาชุมชน คือ ต้องให้เขาจัดการตัวเอง
ครับ
ไม่ควรให้คนข้างนอกไปจัดการเขา
ครับ
นะครับ ที่แล้วมาเนื่องจากเรามีระบบการบริหารราชการแผ่นดินแบบรวมศูนย์ ฉะนั้นมักจะมีหน่วยราชการเข้าไปจัดการชุมชน คือ ไปช่วยทำให้เขา แทนที่จะไป ช่วยให้เขาทำ
ครับ
ต้องไปช่วยให้เขาทำฉะนั้นงานของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนซึ่ง ผมมีส่วนในการผลักดันให้ถือกำเนิดขึ้นเป็นองค์การมหาชนนะ จึงเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ส่งเสริมเรื่องการสร้างชุมชนเข้มแข็ง ด้วยวิธีให้ชุมชนจัดการตนเอง
ครับ
การจัดการตนเองก็คือ ให้เขารู้จักที่จะวางแผน รู้จักที่จะทำโครงการ โดยเฉพาะโครงการที่เขาคิดเองทำเอง หางบประมาณเอง นะไม่ แต่บางส่วนก็สามารถจะได้งบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือจากรัฐบาลส่วนกลางนะแต่ไม่มาก ถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆก็แน่นอนต้องอาศัยงบประมาณแผ่นดินนะครับ วางแผนแล้วก็ไปจัดการแล้วก็ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ภายในชุมชนเรียนรู้ระหว่างชุมชน ชุมชนขณะนี้มีเครือข่ายองค์กรชุมชนทั่วประเทศ